เลขถูกครับเลข
เฮ้ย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 
ถูกนะครับ
เฮ้ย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 
นี่ครับ
สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้เขาบอกว่า แม่ตะเคียน เรือโบราณให้โชคนะครับ มีเขาบอกว่ามีครูแอลมาที่นี่นะครับ ให้เลขสองสามตรงๆเลย เลขสองสามตรงๆ งวดนี้เขาบอกว่ามีคนมาเขียนให้แล้วนะครับบอกว่าใครก็ไม่รู้แม่ของแม่ครูแอลหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ให้มาสองเก้ากับเจ็ดหนึ่งเก้านะครับไปเดี๋ยวเราจะพาไปส่องนะครับส่องตัวเลขที่ตะเคียนที่ขึ้นมาใหม่นะ
แม่เรือโบราณจากที่มีคนมาที่นี่
ครับ
เขาได้สามตัวกับสองตัวนะ
เขาได้เจ็ดเจ็ดเก้า
เขามีเจ็ดเจ็ดเก้ากับอะไรอ่ะสอง
ครับ
สองสาม
สองสาม
สองสามแล้วก็สองเก้าใช่ไหม
ครับ
สองเก้าด้วยใช่ไหม
สองเก้า
ใช่ใช่ใช่
อ่า
กับอะไรอะจำไม่ได้หนึ่งอะไร
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ
เดี๋ยวขอโชคก่อนแป๊บหนึ่งจุดธูปขอโชคก่อน
ครับ ฮะ
สาธุสาธุเด้อแม่เด้อแม่ตะเคียนแม่ เรือโบราณ วันนี้นะลูกได้เดินทางมาถึงบ้านปะเขานะบ้านปะเขาที่พุทธสงฆ์นะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็
อืม ครับผม
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภเหมือนที่เขาได้กันนะเขาน่าจะจุดธูปด้วยแหละเขาน่าจะจับปิงปองด้วยแหละ
อืม
แต่วันเนี้ยผมได้นำเอาธูปมาจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวให้แม่ตะเคียนท่านจะสื่อและท่านอยากให้อะไรตัวไหนให้กับพวกเรานะให้กับ FC ติดตามนะเดี๋ยวผมจะขอไปพาท่านผู้ชมไปดูที่เขานี่มานะแป๊บหนึ่งนะครับนี่เห็นแป๊บนี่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 เดี๋ยว
ที่แล้ว งวดที่แล้วครับผม
ขออนุญาตแกะมา
อ้าว กดลงมาเลยบอก
เออขออนุญาตแกะเลย
อ้าว
ครับ
แกะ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 มันห้อนครับ
เอามาห้อนบอก
อืม
อ่า
เอาเข้าร่ม
งวดที่แล้ว
ขอเข้ารบนิดนึงครับ
งวดที่แล้วให้ตรงๆเลย
งวดที่แล้วเนี่ยให้ตรงตรงๆ
ครับ
ให้ตรงตรงๆแบบนี้เลย นี่
ครับ
แบบนี้เลย FC นะ งวดนี้ผมก็เลย
เจ็ดเจ็ดเก้า
เอ๊ะเขาบอกว่า ที่บ้านประเขาเนี่ย
อืม
เขาให้เลขอ่ะ ถูกเจ็ดเจ็ดเก้าให้มาเจ็ดเจ็ดเก้าแล้ว
อืม สอง
สองสาม
อืม
อืม
สองเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเขาได้ แล้วเขาได้กัน อื้อหือเขาบอกว่าได้กันเยอะ
สามตัวแตก
สามตัวแตก
ครับเขาได้ยินข่าวว่าถูกทั้งหมู่บ้าน
ครับ
อืมแตก
บ่ถูกแต่เสาหัว
แตกบนรางเลย
ครับ
อันนี้ อันนี้มาปึ๊บโอ้ยเลย เอ๊ะเขาขอจังไดเขาว่าเขาก็คนที่เขียนไว้เนี่ยเขาจุดธูปขอ
อืม
แล้วก็รูป
อื ม
แล้วก็จับปิงปอง
อืม
เขาได้สามอย่าง เขาก็เลยมาเขียนทิ้งไว้นะแต่ไม่รู้นะครับ
อืม
เดี๋ยวว่า เอ๊ะพวกนี้มาตัวจริงไว้ <laughs> บอแมนนะครับ มากกันจังซี่นะครับ แต่ว่านี่เบิ้งดีเบิ้งดีๆครับ
อืมเอา
ดูกันดีๆ ดูกันดีๆ
อืม
งวดนี้แอดประวัติมาจุดให้
อืม
แต่ว่าดวงแอดประวัติจะมีหรือไม่มีมาติดตามกัน
อืม
มา
ทูบจุดไว้แล้วเนาะ
ถูกจุดไว้ก่อนแล้ว
ทุบจุดแล้ว
อ่านี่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 
อันนี้บอกว่าบ่เอา
เอาแล้ว ไม้พาย
เอาตัวเลขออกไปก่อน
นะเอาเอาตัวเลขโอ้เอา
ตัวเลขออกไปก่อน
อ่า
เอาปิดก่อนเนาะนะครับ
อ่า
เดี๋ยว
ขอนำไม้พายนะครับอ่ะนะพุทธังเปิดธรรมังเปิดนะ
อืม
ขอให้เปิดขอให้แม่ตะเคียน
อืม
แม่ไม้พายที่ได้จับมาก็ขอให้เปิดให้มองให้เห็น
อืม อืม อืม
เป็นเลขสามตัวสองตัวที่ท่านอยากจะให้ลูกให้หลานที่เดินทางมาไกลจากสุรินทร์นะเดินมาถึงพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นี่ก็ขอให้เพิ่น
ครับ ครับ
นะขอให้เพิ่นแจวนะแจวไปแจวมาก็ขอให้เพิ่นถูกเลข
อืม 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 อืม
น้ำลูกน้ำหลานเด้อแม่เด้อ
อืม
น้ำลูกน้ำหลานเด้อแม่เด้อ
อืม
น้ำลูกน้ำหลานเด้อจ้ะ
จ้ะ
เอาทาได้เด้อครับพี่น้องครับ
แล้วนะครับให้ตรงตรง
งวดที่แล้ว
เจ็ดเจ็ดเก้าสองสามนะครับ
จะเห็นตัวไหนอย่างไรอ้าวเห็นเราได้อยุบไปไป
ผมว่าผมเห็นเด้เมื่อกี้
ฮะ
ผมว่าผมเห็นเด้เห็นบ่
เห็น เห็นบ่ เห็นแล้ว
อืม
เห็นบ่
โอ้
มองนี่เลย นี่
ตัวไหนล่ะครับ
อืม
เห็นบ่เนี่ย
อืม
สองเจ็ด
เนี่ยเห็นบ่
แม่นบ่เห็นคือกันบ่นี่
นี่เห็นบ่
ไหน
นี่
ผมเห็น ผมเห็นเป็นเลขสามหาหาสาม
เนี่ยขึ้นขึ้นเนี่ยเนี่ย
แม่นบ่ แล้วแต่เด้อสาย
เอารูปรูปให้เบิ้งแน่เมื่อกี้ดิ
สายตาใครสายตามันเด้
อืม
อ้าว
อ
อืม
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
อ่าดูในวงกลมนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยดูดูข้างในวงกลมนะไม่ใช่ว่า
อืม
<laughs> ดูตรงวงกลมดูเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่คือเลขอะไรนี่
อืม
นี่นี่
เจ็ดสามเจ็ดอู้
คือมีสองเนี่ยแม่นบ่
เจ็ดสองเจ็ดหรือเจ็ดสามเจ็ด
เลขศูนย์ตัววงกลมเนี่ย
ฮะ
ผมเห็นเป็นสองเจ็ด
เออเจ็ดสองสองเจ็ด
นี่นะ
เออเจ็ด
ใช่
เนี่ยเนี่ยสองเจ็ดอันนี้
เจ็ด เออ
หนึ่งบ่
แมนสองเจ็ดตัวตัวหลังนี่เป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ดนี่
ฮะแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามองแบบนิ่งๆก็จะเห็นตรงข้างข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเลขสามสาม
เจ็ดสอง
อืม
สองนะสามสอง
อืมสามสองเออใช่
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
นี่หันเลขทูบมาให้ดู
สามสองเจ็ดหนึ่ง
สามสองเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เห็นเห็นเป็นสี่ตัว
หันเลขทูบมาทางนี้หน่อยครับหันเลขทูบหมุนมา
เลเลขทูบยังไม่ไม่หมด เพิ่งจะมาตัวแรก
หันมาเลยครับ มันจะได้ดูกันไปพร้อม ๆ กันลุ้นไปพร้อม
อืมอ่ะ
ๆ กัน
อืม
กับ
อ่ะ
ชัดจะบะเชงเลย
สามตัว
อันนี้ไม้พายนะ ไม้พายที่ขอเมื่อกี้ปุ๊บรูป
เลขไม่พาย
รูปปุ๊บขึ้นเลย
รูปปุ๊บ ขึ้นตอนแรกผมเห็นตัวเดียว ผมยังไม่ไม่ไม่หยุดไง
อืม
พอปุ๊บมันสะดุดที่เห็นสามตัวปุ๊บผมหยุดเลยหยุดแล้วผมก็วงให้เห็นว่า
ครับ
อืม
เนี่ยเห็นแบบนี้เลย คือมันท่านก็คงอยากจะให้นะ
ครับ
ท่านคงอยากจะให้พวกเรานั่นแหละ ที่เห็นเราดันดนมาเฮ้ยเลขทูบก็มีหนึ่งแล้วนะ
อืม หนึ่งแล้ว
อ่าตรงเนี้ย
ดู
ดูให้ดีนะ ดูให้ดีเดี๋ยวจะลบเหมือนจะลบไปแล้ว มันจะเริ่มจางๆไปแล้วนะ
อ่าอ่า
ตอนแรกอะชัดมากนะตอนแรก
สองเจ็ด
อ่า
สองเกียรชัดสองเกียรชัดสอง
สองเจ็ดเมื่อกี้ชัดมาก ตอนเนี้ย
เออสอง
เกียรชัด
ตอนนี้เริ่มจางไปแล้ว
เจ็ดนี่ยังชัดเลย
สองเกียรชัดเจ็ดผมว่าเจ็ดสองเกียรเอาให้ดูในในในของ
อืม
อ่าอ่าอ่านี่นี่
ผมนี่จะชัดมากนี่
อืม
นี่เห็นไหม
อ่าเนี่ย
ชัดไหมครับ ดูของผมสิ
มัน
นี่
ตอนแรกมันเหมือนสามบ่ข้างหน้าสองมันมันเป็นเลข
นี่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 
อืม
เห็นไหมชัดเลย
สามบ่ นะพี่มุด
อ่ะ เดี๋ยว
ข้างหน้าสองเนี่ยเป็นเลขสามบ่
ไม่ไม่เป็นเจ็ดเลยเป็นเจ็ดเลย
สาม สามสองเจ็ดบ่
เป็นเจ็ดเลยเจ็ดชัดมาก
สามสองเจ็ด
หนึ่งบ่
หนึ่ง
อ่า
เป็นเลขสี่ตัวนั่นน่ะ
ผมว่าสามสองเจ็ดหนึ่งแต่ว่าสามสองติดกัน
อืม
เจ็ดหนึ่งนี่ห่างกัน แต่ว่าถ้าระยะสองเจ็ดหนึ่งนี่คือพอกัน
อืม
ครับ
อืม อ่ะ
คือเหมือนกันสองเจ็ดหนึ่งห้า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 
FC เห็นตัวไหนก็ดูเอาเองนะแต่มาดูเลขธูป
จะมาสองเจ็ดหนึ่งบ่เอา
มาดูเลขธูปนี่เอา
เอาเอาจะมาสองเจ็ดหนึ่งบ่เอา
เอามาดูเลขธูปนี่
เอาเอา
มาดูเลขธูปนี่มีหนึ่ง
เอา
มีหนึ่งมีเจ็ดแล้ว
แล้วก็มีเจ็ด
เอา
เอาตัวที่สามเด้อบานี่
เอาสาธุเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อสาธุ
เอา
อืม
ไม้พายทำไมกระดกเมื่อกี้เลย
หืม
ไม้พายดิ้น
สาธุเด้อสาธุสาธุ
เออเออเออ
อืมไม้ไฟมันดิ้นเนี่ยไหนไม้ไฟมันดิ้นเนี่ย
สาธุเด้อสาธุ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 
นั่นผมว่าไม้ไฟมันดิ้นเนี่ยน่ะ
เอา
อืม
เห็นในไม้พายนี่สามสองเจ็ดหนึ่งเนาะ
เหมือนไม้ไฟมันดิ้นนั่นน่ะ
อืม
อืม
เลขทูบเนี่ย ตอนนี้มีมีแล้วหนึ่งกับเจ็ด
มีหนึ่งกับเจ็ดหรือเปล่าตอนเนี้ยลุ้น
อ่ะ
ใช่
รอดูว่าจะเป็นสองหรือเป็นสามไหมเนาะ
เออ
เพราะว่าทูบจะมีสามตัว
ครับ มันมีเจ็ดหนึ่งแล้ว
ฮะ
ถ้าถ้าออกมา
เออ
ถ้าออกมาเลข
อ่ะ
สองเองนี่ ตรงกันเลยนะตรงกับ
ตรง
ตรงกัน
ไม้พายเลย
ในในไม้พายเลย
เลยตรงกับไม้พายเลย
ครับ
ตรงกับไม้พายเลยนะครับตอนเนี้ยนะ
ถ้าออกมาเป็นเลขสองนี่ตรงกับไม้พายเลยนะ
อ่า
นี่แม่แม่ย่านาง
ครับ อืม
อ่ะเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนดีกว่า
เรือโบราณเนี่ยกลับมาฮือฮา
ผม
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ว่าไงเราจังสิ
แต่คนไม่ค่อยรู้
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็สองสามตรงๆเลย
ถูกทั้งสองตัวถูกทั้งสามตัว
จำชื่อจำชื่อเพื่อนไหนบ่นี่
จำชื่อไม่ได้ไม่คนที่มา
แม่
เขียนไว้ให้น่ะ แต่เรามาไม่ทันเนาะมัน
ผุนได้ฟังผุนแม่นซื้อเพิ่นบ่ท่านน่ะ
ไหนเบิ่งสื่อกัน
แม่ แม่เรือโบราณนี่บ่
ครับ
ผมจำชื่อไม่ได้เด้อมาตั้งนานแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวรอรอลุ้น
แม่ย่า ทาราสิริ
ทาราอะไรนะ
แม่ย่าทาราสิริ
แม่ล่าย่าทาราสิริ
สิริ เออแม่ย่าทาราสิริ
เจ็ดหนึ่งแล้วครับผมเจ็ดหนึ่งแล้วครับ
เจ็ดหนึ่งแล้วรอลุ้นตัวที่สามอ่ะวืบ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 
ครับ อืม
เขียนให้ FC ดูหน่อยเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวที่ที่ตามที่เราเห็นเนาะ
ครับ
สี่ตัว แล้วก็เลขธูปจะได้ตัวไหนเด้อรอลุ้น
โฟกัสที่เลขทูปครับ
อ่ะโฟกัสไปที่เลขธูปก็หนึ่งเจ็ดแหละครับ ตอนนี้
งวดที่แล้วก็ให้ตรงๆ
ตรงๆ
เอาก็ไม่ไม่ไม่น่าเชื่อนะ เพราะว่าตอนที่เราลูบปุ๊บขึ้นมา
อืม เออมันขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นมาที่เลขเอ่อสองเจ็ดหนึ่งอ่ะ แล้วดูเลขทูบอ่ะสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้ว ถ้ามาเลขสองหรือเลขสามนี่ โอ้
ก็
ย
ตรงกันเป๊ะเลยแหละ
อ้าว ยิ่งกว่าถูกเลย ยิ่งกว่าถูกว่า
เออ
ตอนที่เราเห็นคือสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเขียนก่อนเนาะ
สาม
สาม
สอง
สอง
เจ็ด
เจ็ด
แล้วก็หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งนะ แต่ที่เราเห็นชัดๆก็คือสองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ด
สองเจ็ดหนึ่งอ่าแล้วก็อันนี้เราเห็นลางๆ เราก็ไว้อย่างนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวมาลุ้นเลขทูบกัน
เลขทูบนี่มาหนึ่งกับเจ็ดแล้ว
เห็นที่ไม้พาย
หัวหัวเริ่มออกมาแล้ว
เขียนไว้จำนี่ก่อน
เป็นสองหรือเปล่า
เยซิมา
ถ้าเป็นสองนี่มีเฮเลยนี่ถ้าเป็นเลขสองเลขทูบเป็นเลขสองนี่เฮเลย
อืม
เลขสองนี่เลขสามเนี่ยเฮเลย
อืม
ครับ
เอาผมว่าเป็นสองนะ หัวเริ่มหมู
ถ้าเป็นสองนี่ โอ้ผู้
โอ้
จังใดก็ต้องซื้อ
จังไดก็ต้องซื้อ
แต่มาเลขเลขสองจังใดก็ต้องซื้อ
ผมว่าอาจนี่
เอามันมัน
เริ่มโผล่มาแล้วครับนิดหนึ่งครับ
มันมันแม่นโพดว่าซั่นเนาะ
ตัวใดเนาะแม่เนาะ
หนึ่งเจ็ดนี่ก็งามอยู่ดิงวดนี้
หนึ่งเจ็ดออกมาแล้วได้แม่
อ่า
แม่ตะเคียน ตัวใดเนาะต่อไป
มีเด็กบ่ล่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับเริ่มออกมาแล้วครับ
ว่าแม่นสามบ่แม่นสามบ่อุ้ยสองดิ
ตัวใดแม่แม่นเป็นสองบ่
นี่
เฮ้ย
แม่
บ่สองกับสามบ่สองกับ
สองดิ
เออหัวออกมา
สาม
เฮ้ยสองหัว
แล้วครับนี่
สองเหมือนกันนะครับ
สองนี่
ที่ไปเด้อ
เออเออแม่เป็นตัวใดเนาะแม่เนาะเฮ้ยไม่สองก็สามเอา
ไม่สองก็สามแล้ว ได้ลุ้นแล้ว
เอา
หัวสองหัวสอง
อืม ผมว่าเป็นสอง
ไม่เป็นไร
อืมเฮ้ย
เอา
ตรงกับแม่ตะเคียนเลยนะเนี่ย
เอา
ถ้าเจ็ด ถ้าหนึ่งเจ็ดสองตรงกันเลยนะ ตรงกันกับเลขไม้พายเลยนะเนี่ย
ผมว่าเป็นสอง
ผมว่าสองเนี่ย
สองแน่นอน
หนึ่งเจ็ด
ว่า
เลยไม่
สองแน่นอน
เบิ่งสองอีหลีเด้
ไม่สองก็สามเหรอ
สองเหรอ
พอเป็นไงเนาะ
แมน
ผมว่าสองเลยนี่จังไหนก็สองโอ้ยจังไหนก็ต้องซื้อ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
จังไหนก็ต้องซื้อ
ผมว่าตรงกันกับเลขไม้พลายเลย
โอ้ย
ตรงกันเป๊ะเลยนี่
เพิ่นเพิ่นอยาก
อืม
เพราะว่าสองสองเจ็ดนี่เห็นอย่างชัดเลยในไม้พายเนาะ
ให้จังซี่ตัวนี่
ครับ
เออ
แล้วทูบนี่ก็ออกมาหนึ่งเจ็ดสองสอง
อุ้ยคัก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 อีหลีท่าน
เฮ้ย
หนึ่งเจ็ดสอง
FC ทุกคนอุ้ยคักอีหลี
ไม่เป็นสามนะ
นะเป็นสามไหม
เฮ้ย สองบ่ต้องถามเลยจังไหนก็สองถามคอยนี่คอย
ไม่เป็นยังไงก็สอง มา
เอ้า
เบิ่งจังไส
มา
สิเบิดแล้วสิ
ก็สอง
มาถึง
เบิดแล้ว
มาถึงขนาดนี้ยังไงก็ไม่
สองสอง
เออ
ไม่เป็นตัวอื่น
หรือสาม
ยังไงก็ไม่มีตัว
สองครับ
สองครับยังไงก็
อื่นแล้ว
ฮะ
อันนี้ก็ศูนย์
สองครับ
สแคปไว้ครับท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ด
อืม
อืม
สอง
เอาสมมติแล้ว
หนึ่งเจ็ดสองจังไหนหนึ่งเจ็ดสองอีหลี
ฟันธง
เอ้าผมเขียนเลยแหละ
เอาเขียนเลยเขียนเลย เขียนรอให้ FC ดูเลย
หนึ่งเจ็ดสองเลย
เอาเนี่ยมันกลับกันนั่นน่ะ
อันนี้เห็นน้ำไม่พาย
สองเจ็ดหนึ่งในไม้พาย
เออ
ไม่เป็นไรเขียนเขียนเขียนเล
เอาจะบะเชงแล้ว
เขียนเลขทูปไปตรงๆเลยหนึ่งเจ็ดสอง
จะบะเชงเลย หนึ่งเจ็ดสองครับเลขทูบครับ
เต็มเต็มๆครับ
จะบะเชงจะบะเชงเออ
อืมคือตรงกันครับตรงกันแน่เลย
เลขทูบคือตรงแถตรงกับเลขไม้พายเลย
โอ้ย คือบุญมีได้เนาะ
เออจะบะเซงเลย
เอาทีนี้มาขออีก
อืม
อืม
ไหน
เอาเด้อเจ้าแม่เด้อ
ห่วย
เอา
ได้แล้วครับผม
ได้แล้วได้แล้ว
จะบะเชงเลย
ได้แล้วเอา
หนึ่งเจ็ดสองอ่ะ
อ่ะ
นี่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 
โอ้ นี่นี่นี่
อ่ะ เออ
เอา
ได้นี้
ทีนี้จกจกสองตัวพอ
ทีนี้ จะขอสองตัวเด้อจ้ะแม่เด้อ
อ่ะ
อืมเดี๋ยว
สาธุสาธุเด้อเมื่อกี้ก็ได้แล้ว จากไม้พายที่ลูกเอามาทาแป้งนะแม่นะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ลูกได้จุดเอ่อเลขทูบ
อืม
ตรงกันเลยนะแม่
ครับ
อืม
ตรงกันกับไม้พายเลยนะ
อืม
ลูกขอจากเทือหนึ่ง
อืม
อีกรอบหนึ่งขอสองตัว
ครับผม
เอาขอสอง
ขอสองตัวเด้อ
ขอสองตัว
ตัวพอ
แม่เด้อ
ครับ
ขอสองตัวเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อขอให้แม่
สามตัวได้แล้ว
อืม
เอาให้แม่
พุดไว้ก่อน
นี่ก่อนเด้อแม่
เขย่าเบิ้ง
สาธุเด้อเอาขยาวบ่ได้ครับเดี๋ยวหลวง
บ่
เดี๋ยวแม่หลวงเอา
อ่าเอาให้แม่
เอาให้แม่
คนเด้อเอา
จัดการเลยเด้อแม่
คนคนคน
เอาผมเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมยืนเดี๋ยวหาว่าผมเห็นลูกนะ
อ่าอ่า
เอาเอาแบบนั่งนั่ง
อ่านั่งนั่งนั่ง
เอานั่งนั่งเลย
ล้วงๆ
ออกมาเจ็ดสองอีกก็จะบะเชงเลยเด้อแม่
โอ้โหมือไม้สั่นเนี่ย
มือไม้สั่น
นะ
เจ็ด
เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมีแต่
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ็ดอ่ะ
อะไรมีแต่เจ็ดถึงงวดนี้แม่
โอ้ยจะร้องไห้ด้วยดิจะร้องไห้แล้ว
อืม
เอาลงไหม
ไม่เอาลง
เอาลงไหม ไม่เอาลง
แม่เอาวางเลย
เอาวางเลยเนาะ
วางเลย ครับ
เอาแค่สองตัวหรือสามตัวล่ะ
เอาสองตัวพอครับ
เอาสองตัวพอ
เอาสองตัวสั่นนี่ตอนนี้
สั่นแล้ว
มือไม้สั่นแล้ว
ถ้าออกมาสองนี่จะบะเซงเลย
โอ้ยสิห้องไห้ด้วยนี่
คนเล่ๆคนเล่คนเล่
ออกสองหรือจะออกสามเนาะ
โคเลโคเล เอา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 
เอาเอาวิ่ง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 
เอา
เลขวิ่งบอกเอาว่า
วิ่งมาวิ่งมายัง
วิ่งวิ่ง
เอานั่นแหละ
ตั้งเจ็ด
วิ่งวิ่งยังตั้งเกียรติอยู่
ให้ให้อยู่ตรงนั้นแหละ
วิ่งยังตั้งเกียรติอยู่
ป๊าดแต่งวดที่แล้วเด้พี่น้อง
เจ็ดเก้าโอ้สองตัวเอา
งวดสองตัวเอา เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เอาเขียนให้หน่อยครับ ด้านล่างทูบจับปิงปองได้เก้าเนาะให้
ฮะ เนาะ
FC ดูชัดๆอีกทีครับ
ครับ
เดี๋ยวในปากกาผม
เก้าก็กลายเป็นหกได้เด้อพี่น้อง
อ่าแมน
เอาเขียนไว้มองนี่แล้วเนาะ
อืม
ขอบังเด้อพี่น้องเด้อ
บางบางบางเก่ากลายเป็นหกได้เด้คุณแม่เอ้ย
เขียนแล้ว
โอ้ลูกปิงปองสิโลนแล้วอ่ะขอให้บารมีที่เจ้าแม่ตะเคียน
ครับครับ
ขอให้แม่เรือโบราณณที่นี้
อืม
ขอให้เลขตัวนี้ที่ข้าพเจ้าได้ขอก็คือหนึ่งเจ็ดสองสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดหกเจ็ดกลับงานกลับ <laughs> แต่ว่าแต่ตามรูปไข่มันไม่กลับเนาะ
อ่ะ อืม
เราก็ดูตามรูปไข่แต่ว่าเก้าเจ็ดถ้างวดที่แล้ว อื้อหือเต็มเต็มๆแต่ไม่แน่ไม่นอนอาจจะมาหกเจ็ดก็ได้นะ ใครชอบคลิปนี้ คิดว่าอยากแบ่งปันบุญ อยากแบ่งปันอ่าเพื่อนฝูง ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe นะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับ FC ทุกคนนะ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณหลักๆครับผม ไปแล้ว
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ